สวัสดีครับนายแพทย์นิธิหล่อเลิศรัตน์นะครับ เป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
การดูจอส่งผลอย่างไรต่อสายตาของเด็ก
ต้องเรียนว่าเรื่องสายตาสั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นเหตุทางพันธุกรรมนะครับก็คือเป็นความไม่สมดุลระหว่างเรื่องของตัวเลนส์นะฮะหรือความโค้งของเลนส์กับระยะห่างจากเลนส์มาสู่จอประสาทตาเพราะฉะนั้นในเด็กในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีปัญหาสายตาในเด็กเล็กๆนะฮะสายตาจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้แล้วสายตาจะขึ้นมาค่อนข้างดีใกล้เคียงกับผู้ใหญ่หรือเด็กโตเนี่ยก็อายุประมาณสัก 6-7 ขวบขึ้นไปทีนี้การดูจอเนี่ยมีผลกับสายตาแต่ว่าไม่ได้มีผลที่ทำให้สายตามันสั้นแบบ โครงสร้าง นะครับการดูจอเนี่ยจะทำให้ตาคุ้นชินกับการที่เพ่งนะฮะสิ่งเล็กๆและอยู่ใกล้ๆของเขาเพราะฉะนั้นทำให้ความสามารถในการปรับตัวของสายตาเวลามองใกล้มองไกลเนี่ยมองได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะบางทีสังเกตว่าเหมือนกับเราครับเวลาเราอ่านหนังสือเพ่งอยู่นานๆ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 เนี่ย พอเงยหน้าขึ้นมามองไกลๆเราอาจจะสายตาเบลอไปช่วงหนึ่งนะก่อนที่เราจะแบบปรับมาให้มันมองเห็นได้เป็นปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่มองอะไรที่มันใกล้ๆเล็กๆอยู่ตลอดเนี่ยมันจะทำให้เลนส์เนี่ยมันมีความ นูนมีความโค้งเนี่ยมากกว่าปกติเป็นระยะเวลานานๆมันก็อาจจะทำให้เลนส์นั้นเนี่ยมีความเคยชินต่อการที่คงอยู่ในสภาพนั้นมันก็จะสามารถจะเกิดเป็นภาวะสายตาคล้ายๆสายตาสั้นขึ้นมาได้เหมือนกันในระยะยาว นะครับเพราะจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่หรอกครับถ้าเลี่ยงได้ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องของที่ว่าเด็กมักจะบอกเราได้ว่าแบบไปมองไม่ค่อยชัดหรือครูจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเด็กดูเหมือนกับว่าตอบไม่ค่อยถูกเหมือนกับมองไม่ค่อยเห็นสื่อการสอนได้ชัดเจนเท่าที่ควรนะฮะอันนั้นไม่ยาก ในเด็กเล็กจะค่อนข้างยากครับเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยจริงๆแล้วมันมีปัญหาของสายตาได้หลายระดับนะถ้าตาข้างหนึ่งยังชัดอยู่แต่อีกข้างมองไม่เห็นหรือเห็นไม่ชัดเนี่ยบางทีเด็กก็จะใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการที่ใช้ตาข้างที่ชัดอย่างเดียวได้เพราะบางทีเราอาจจะดูอาการโดยไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเรื่องของสายตาเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทุกครั้งที่เรามาตรวจสุขภาพมาฉีดวัคซีนมาหาหมอเนี่ยหมอจะต้องช่วยเช็คดูอยู่แล้วตรวจร่างกายดูนะครับแล้วก็ทางสมาคมกุมารเองแนะนำว่าถ้าอายุระหว่างประมาณสัก 4-5 ปีเนี่ยครับเด็กก็อาจจะต้องพิจารณาพบหมอตาสักครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อยก็ต้องมีการตรวจสายตาโดยที่ละเอียดขึ้นหมายถึงว่าวัดดูเหมือนผู้ใหญ่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นการสกรีนเป็นการประเมินคร่าวๆนะครับว่าสายตานั้นมีความปกติหรือไม่